ก็ สมัครเข้าสู่ระบบ HiPPS โดยเห็นข่าวการประกาศรับสมัครค่ะในหนังสือเวียนนะคะแล้วก็เห็นในตามโพสต์ใน Facebook ที่กบคโพสต์นะคะ
ตอนแรกเห็นประกาศของกรมประมงค่ะ ในรุ่นที่ สิบเจ็ด ค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่ได้สอบภาษาอังกฤษแล้วก็คอมพิวเตอร์เลยค่ะ
ได้ยินมาจากเพื่อนก่อนนะคะว่าว่าว่ามีคนว่ามีสนใจ HiPPS ก็เคยเข้าไปดูบ้างว่าเออเป็นยังไงค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อจุงจิตเกิดแก่น ชื่อเล่นเจนนี่ค่ะ จากกองประมงต่างประเทศนะคะ เป็น HiPPS รุ่น สิบเจ็ด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อบุญชลัด ก่อเจริญวัฒน์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อคุกกี้ค่ะ หรือว่าจะเรียกสั้นๆว่ากี้ก็ได้ค่ะ เป็นนักวิชาการประมงชำนาญการกองประมงต่างประเทศค่ะ
ผมนายณัฐพงษ์พายเถื่อน ชื่อเล่นชื่อปิงปอง ตำแหน่งนักเดินเรือปฏิบัติการ สังกัดกลุ่มสำรวจและประเมินแหล่งประมงทะเล กองวิจัยและพัฒนาประมงทะเล
สวัสดีครับผมชื่อเอสครับชื่อจริงก็นายพรมนัสชิทิศนะครับตำแหน่งนายช่างกลเรือชำนาญการครับ สังกัด กองตรวจการประมงกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีเรือตรวจการประมงครับเป็นข้าราชการผู้มีผลสัมฤทธิ์สูงรุ่นที่สิบเก้า
ค่ะชื่ออาภานวลธนาศรีสุธารัตน์นะคะชื่อเล่นชื่อเมย์ค่ะ มีตำแหน่งเป็นนักวิชาการผลิตภัณฑ์อาหารชำนาญการค่ะสังกัดกองวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมสัตว์น้ำค่ะ
พี่หญิงนะคะ นางสาวจารุวรรณ สงพัดแก้วค่ะ ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งนักวิชาการประมงชำนาญการ สังกัดกองตรวจสอบเรือประมงสินค้าสัตว์น้ำและปัจจัยการผลิตค่ะ การเข้าสู่ระบบ HiPPS ของพี่หญิงนะคะ ก็คือพี่หญิงเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็น HiPPS รุ่นที่สิบเก้านะคะ ซึ่งพี่หญิงอะตอนรุ่นที่สิบแปดอะค่ะ พี่หญิงก็เตรียมเตรียมตัวจะสมัครเหมือนกัน แล้วก็ได้ไปสอบภาษาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ภาษาอังกฤษไว้ แต่ว่าคือสมัครตอนนั้นก็คือไม่ทันนะคะ ก็เลยเตรียมไว้สำหรับสอบรุ่นที่สิบเก้าค่ะ ซึ่ง พี่หญิงก็รู้ข่าวสารได้จากหนังสือจากกบคนะคะ ที่มีการแจ้งเปิดรับสมัคร แล้วก็จากการพูดคุยกับรุ่นก่อนๆด้วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นก็ได้ไปเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษของของ ซี ยู เทป แล้วก็สอบคอมพิวเตอร์ของ ซี ไอ ซี สาม ค่ะ
ก็ติดตามข่าวสารจากกบคครับผมพอรู้ไทม์ไลน์ในการรับสมัครครับผมก็ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะความสามารถด้านคอมพิวเตอร์นะครับหรือ ไอ ซี สาม นะครับผมก็มีอยู่สองตัวนะครับก็คือ Key Application นะครับแล้วก็ Computing Fundamental นะครับผม แล้วก็จากนั้นก็ต้องผ่านความสามารถด้านภาษานะครับภาษาก็มีหลายภาษานะครับผมสามารถเลือกได้หลากหลายนะครับแต่ ส่วนตัวผมเลือก ซี ยู เทป นะครับผม นะครับก็ไปสอบที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
ก็เจอผ่านทาง Facebook ของกองบริหารทรัพยากรบุคคลครับ แล้วก็ ก็เลยตัดสินใจเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลย สมัครครับ โดยการทำทำหนังสือผ่านผู้บังคับบัญชาไปที่กองบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ
ส่งผลหลาย ๆ อย่างมากเลยค่ะ คือมันเริ่มตั้งแต่กว่าจะมีคุณสมบัติที่จะสมัครเป็น HiPP ได้นะคะ ก็ต้องไปผ่านการสอบภาษาอังกฤษสอบคอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็เขียนเอามันจะมีเป็นเหมือนคำถามอะค่ะ แล้วก็เหมือน proposal ที่เขาให้ส่งในใบสมัครของกพนะคะ แล้วก็ก็มานั่งวางแผนในกรอบประสบการณ์นะคะว่าอยากจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ทีนี้ก็คือมันต้องต้องเตรียมตัวทั้งในส่วนของตัวเองค่ะ แล้วก็แบบกับทาง ออฟฟิศว่าอยากจะให้เราเป็นยังไงเงี้ยค่ะ
ทำให้เราได้มีโอกาสเข้าไปเรียนรู้งานไปทำงานร่วมกับ กลุ่มงานอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่งานเดิมของเรานะคะเราก็จะได้รับความรู้ที่เกิดจากการทำงานประสบการณ์นะคะแล้วก็ได้ได้เหมือนได้รับรู้แนวคิด วิธีการทำงานของบุคคลอื่นนะคะที่ที่เราได้ร่วมทำงานด้วยนะคะ
อย่างแรกก็คือกรมประมงได้ให้โอกาสได้หมุนเวียนฝึกงานในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาสายงานของเราค่ะของข้าราชการที่เป็น HiPP แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรมประมงได้ให้โอกาสในการ อบรมการเป็นนักบริหารระดับต้นค่ะให้เป็น ความสำคัญลำดับแรกๆเลยของข้าราชการ ที่เป็น HiPP ค่ะขอบคุณกรมมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
ได้เรียนรู้ครับงานที่หลากหลายนะครับผมตามกรอบนะครับ โดยการเป็น HiPP นั้นนะครับทางกรมประมงครับก็จะกำหนดเป็นกรอบนะครับผมก็คือเขาเรียกว่า อี เอ เอฟ นะครับผมกรอบใหญ่สำหรับตำแหน่งนั้นๆนะครับแล้วพอตัวบุคคลสอบได้เป็น HiPP นะครับผมก็จะ มีการทำกรอบส่วนบุคคลหรือ ไอ อี เอ เอฟ นะครับผม
ได้เรียนได้เรียนรู้งานหลายๆด้านนะคะ ซึ่งทางกองของพี่หญิงเนี่ย เป็นกองที่ สร้างให้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการนำเข้าส่งออกใช่ไหมคะ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับ พรบหลายอย่างทั้งทั้งพรกกรมประมง พรบศุลกากร พรบอาหาร พรบ โรคระบาดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น HiPP เนี่ยมันจะสร้างโอกาสให้เราได้ไปเรียนรู้กระบวนงาน ที่เกี่ยวข้องกับพรบอื่นๆจากหน่วยงานอื่นด้วยค่ะ มันก็จะเป็นโอกาสดีให้เราในการเรียนรู้งานหลายๆด้านบ้างค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะเข้าสมัครโครงการอยากมีความก้าวหน้าทางอาชีพราชการที่มากขึ้น อยากมีได้ประสบการณ์ที่หลากหลายจากการแลกเปลี่ยนหมุนเวียนงานผ่านกรอบ อี เอ เอฟ อยาก มีคอร์สอบรมต่างๆจากโครงการนะครับ ก็ขอให้เตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็มาสมัครเป็น HiPP กันนะครับ
ข้าราชการเข้ามาเป็น HiPP เนี่ยก็ถ้านับจากนี้ก็จะเป็นรุ่นที่สี่หรือก็คือจะสมัครเป็น HiPP รุ่นที่ยี่สิบซึ่งตอนนี้เราก็จะเริ่มมีแบบ เพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆก็ตามนะคะ <laughs> มากขึ้นให้มีความรู้สึกว่ากรมเราก็มี HiPP พอๆกับกรมอื่นแล้วก็เหมือนกับเราก็จะมีฐานในการที่จะเชื่อมโยงกันแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ด้วยกันนะคะแล้วก็จะได้เป็นกำลังคุณภาพต่อไปของกรมประมงด้วยค่ะ
เชิญชวนน้องๆนะคะให้ให้สมัครเข้ามาเป็น HiPP กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าจริงๆ คือนอกจากที่ว่า HiPP จะสร้างผลดีให้เราได้เรียนรู้งานหลายๆด้านแล้วนะคะ HiPP ก็ยังสามารถทำให้เราเนี่ยปรับตำแหน่งตรงนั้นให้เป็นชำนาญการพิเศษได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ถ้าน้องๆมีอะไรข้อสงสัย อยากจะให้ขอคำปรึกษาเกี่ยวกับการสอบภาษาอังกฤษหรือการสอบคอมพิวเตอร์นะคะก็พี่หญิงก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะ
ข้าราชการรุ่นใหม่นะคะ เข้าร่วมสมัครเป็น HiPPS รุ่นที่ ยี่สิบ นะคะ ที่กำลังเปิดรับสมัครอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ถ้าได้เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะได้รับประสบการณ์ในการทำงานในหน้างานใหม่ๆนะคะ ก็ มีความท้าทายในตัวเองนะคะ เราก็จะได้รู้สึกว่าเราได้ทำในสิ่งใหม่ๆนะ
เตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษแล้วก็สมัคร HiPP กันได้ค่ะ อ๋อลืมไปสอบคอมพิวเตอร์ด้วยค่ะ ให้ผ่านเกณฑ์ตามที่กพกำหนด
น่าจะเป็นรุ่นที่ ยี่สิบ แล้วนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับข้าราชการ นะครับสายวิชาการเข้ามาสอบ HiPP กันนะครับผมไม่ยากครับผมนะครับขอให้เรามีความตั้งใจนะครับ ส่วนถ้า อยากจะให้ช่วยในการแนะนำนะครับผมว่าการสอบ ไอ ซี สาม ต้องสอบยังไงสอบความสามารถด้านภาษาสอบยังไงนะครับ ก็ยินดีนะครับผมสามารถติดต่อผมมาได้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่กบลนะครับผมขอบคุณครับ